สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่แมนยูได้เวลา 48 ชั่วโมงหรือยัง ทีมว่าที่แข้งใหม่รายที่ 2 ตอบแล้วหลังมีข่าวจ่อคว้า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับลุ้นระทึกต้นสกัดว่าที่แข้งใหม่ตอบแล้วหลังมีข่าวจ่อคว้าตัวรายที่ 2 ในช่วงสัปดาห์นี้ต่อจากเมสันเมาท์ วันที่ 4 กรกฎาคมนะครับโจบาโรเน่ผู้อำนวยการฟิออเรนติน่าทีมดังในศึกกัลโชเซียอิตาลีให้สัมภาษณ์ล่าสุดนะครับกับกัจเชลดาเดโลสปอร์ตหลังมีข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรชั้นนำแห่งศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษใกล้คว้าตัวโซฟิยานอัมราบักมิดฟิลด์ทีมชาติโมร็อกโกชุดอันดับที่ 4 ของศึกฟุตบอลโลก 2002 มาเสริมทัพเป็นรายที่ 2 ของซัมเมอร์นี้ต่อจากเมสันเมาท์ ทั้งนี้นะครับลานาซิโอเน่สื่อของอิตาลีและสปอร์ตวิทเน็ตสื่อสายตลาดการซื้อขายนักเตะชื่อดังรายงานมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับโซเฟียอัมราบักแล้วโดยแข้งจอมบูในวัย 26 ปีเคยมีข่าวว่าหลายทีมสนใจทั้งลิเวอร์พูลคู่แข่งร่วมศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษรวมถึงบาร์เซโลนาเอซีมิลานไบเยิร์นมิวนิกและแอตเลติโกมาดริดตลอดจนหลายสโมสรในลีกซาอุดิอาระเบียแหล่งข่าวยังระบุอีกนะครับว่าฟิออเรนติน่าต้องการค่าตัวโซเฟียอัมราบักที่เหลือสัญญาอยู่กับฟิออเรนติน่า1 ปีไม่ต่ำกว่า 26 ล้านปอนด์ราว 1,144 ล้านบาทแต่ก็เป็นราคาที่แมนเชสเตอร์น่าจะสู้ไหวนะครับและพร้อมที่จะเพิ่มค่าเหนื่อยให้กับนักเตะเป็น 2 เท่าตัวอีกด้วย จากเดิมที่ได้รับอยู่ณตอนนี้สัปดาห์ละเพียง 37,000 ยูโร หรือราว 140,600 บาทเท่านั้นกับฟิออเรนติน่าต่อสัปดาห์โดยฟิอัมราบัตนะครับถือเป็นผู้เล่นที่เอริก เทน ฮากกุนซือแมนยูรู้ฝีเท้าดีเนื่องจากเคยร่วมงานกันมาด้วยสมัยอยู่กับ FC อูเทคในศึกเอเรดิวิซีลีกลีกของฮอลแลนด์ระหว่างปี 2005 ถึง 2007 อย่างไรก็ตามโจบาโรเน่ก็ได้ออกมาเปิดเผยความเคลื่อนไหวล่าสุดของการเจรจากับแมนยูเพื่อคว้าตัวโซเฟียอัมราบักเรายังไม่ได้รับข้อเสนอใดๆสำหรับอัมราบักดังนั้นตอนนี้เขาจึงอยู่ที่นี่ สาวกปีศาจแดงขุดคลิปเตือนเอริกเทนฮากหนึ่งในมือกาวเป้าหมายมี2ข้อเสียเกินที่จะเป็นมือหนึ่งแมนยูข้อเสียมากกว่าข้อดีคิดใหม่ยังทันนะพี่ วันจันทร์ที่ 3 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับจากการรายงานจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีฟนิ่งนิวสื่อท้องถิ่นใกล้ชิดของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรายงานมาว่าเอริกเทนฮากกุนซือของปีศาจแดงได้เพิ่มชื่อของยูสตินโบโลผู้รักษาประตูมือหนึ่งของเฟเยนูร์ดทีมดังในศึกประเทศฮอลแลนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ ล่าสุดแฟนๆปีศาจแดงได้ออกมาขุดคลิปเก่านะครับซึ่งเป็นคลิปเด็ดของยุสตินบูโลที่เคยเล่นผิดพลาดจากการเล่นฟุตบอลด้วยเท้าจนเกือบที่จะทำให้ทีมเสียประตูโดยช็อตที่เป็นที่วิตกกังวลของแฟนๆปีศาจแดงก็คือการที่เขาจ่ายบอลด้วยเท้าซ้ายและพยายามที่จ่ายบอลไปกับเพื่อนร่วมทีมแต่เจ้าตัวนะครับจ่ายบอลไปชนเสาประตูซะอย่างนั้นแต่ข้อดีที่มันกระเด้งออกไปหาเพื่อนร่วมทีมนอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งข้อมูลเปิดเผยเมื่อฤดูกาล 2018-19 จนถึงปีล่าสุดเจ้าตัวมีปัญหาอาการบาดเจ็บมากถึง 15 ครั้งและลงเล่นพลาดไปมากถึง 87 เกมในทุกรายการ ซึ่งหากนับเป็นจำนวนที่บาดเจ็บและต้องพักรักษาตัวก็มากถึง 560 วัน หรือ 18 เดือนครึ่งเลยทีเดียวเหลือสำหรับยุสตินโบโลนะครับในวัย 25 ปีมีความสูงมากถึง 188 เซนติเมตรโดยผลงานในซีซั่นที่ผ่านมาลงเล่นไป 34 นัดเสียไป 33 ประตูและเก็บได้อีก 15 คลีนชีตนะครับโอ้โห เตะบอลชนเสาตัวเองนะฮะแต่ตอนนี้น่าจะมีการพัฒนาฝีเท้าขึ้นดีกว่าเดิมนะจ๊ะไม่ต้องกลัว ราคานี้จบแน่แมนยูยื่นรอบที่ 2 คว้าฮอยลุนหลังรอบแรกเขาเสนอ 1,000 ล้านบาทโดนปฏิเสธตอบปัดทิ้งไป ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับยื่นรอบแรกนะครับขี้งกแต่ยื่นรอบที่ 2 นี้มาแนวใหม่นะครับ ใช้ไหลมากกว่าเดิม วันที่ 3 กรกฎาคมนะครับซันสปอร์ตสื่อกีฬาชื่อก้องของกองเกรดรายงานมาว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษถูกปฏิเสธข้อเสนอครั้งแรกในการขอซื้อตัวรัสมุส ฮอยลุนดาวยิงในวัย 20 ปีของทีมอัตแลนตาทีมดังในศึกกัลโชเซียอิตาลีในช่วงสัปดาห์นี้ รายงานยังระบุว่าปีศาจแดงยื่นแค่ 30 ล้านปอนด์ราว 1,100 ล้านบาทในการคว้าตัวดาวยิงเจ้าของฉายาฮาแลนด์ 2.0 แต่ถูกอัตแลนตาต้นสกัดของนักเตะปฏิเสธทิ้งไปในทันทีซึ่งข้อมูลก็เปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจะยื่นครั้งที่ 2 ที่ราคา 40 ล้านปอนด์ราว 1,700 ล้านบาทและคาดการณ์กันว่าน่าจะสามารถปิดดีลกันได้ ซึ่งก่อนหน้านี้เดวิดออสตีนนะครับผู้สื่อข่าวของเดอะแอตแลนติกเปิดเผยเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาว่าอัตแลนตาประกาศล่าสุดว่าราคาของมาโมสฮอยลุนนั้นอยู่ที่ 45 ล้านปอนด์ราว 2,000 ล้านบาทในช่วงสัปดาห์นี้ถ้าหากมีใครยื่นข้อเสนอนี้มาเอาตัวไปเลยและจะไม่มีการลดลงแม้แต่บาทเดียวและต้องมารอดูกันว่าจะสามารถปิดดีลในช่วงสัปดาห์นี้กันได้หรือไม่โดยสำหรับรามุสฮอยลุนนะครับได้ขนานนามว่าเป็นเออร์ลิง บลาส์ฮาแลนด์ 2.0 ซึ่งในซีซั่นนี้ยิงให้กับอัตแลนตาไป 15 ลูก และก็อีก 7 แอสซิสต์จากการลงสนามทั้งหมด 41 เกมในทุกรายการนะฮะ ก็เหลืออีกแค่ 5 ล้านปอนด์เท่านั้นเองนะครับก็จะเท่ากับความต้องการของอัตแลนตาที่ต้องการค่าตัวลามุสฮอยลุนอยู่ที่ 45 ล้านปอนด์นะครับเติมให้แน่จักน้อยเป็น 45 ล้านปอนด์ครับพ่อแม่พี่น้อง เสียใจมากเบคแฮมเปิดเผยเคยเลิกดูแมนยู 3 ปีหลังโดนโละผิดหวังที่โดนขายทิ้งเดวิดเบคแฮมนะครับระบุไม่เคยเปิดทีวีดูเกมของแมนเชสเตอร์ถึง 3 ปีเพราะผิดหวังที่โดนปล่อยออกจากทีมพร้อมกับบอกว่าครอบครัวของตนโดนคุกคามอย่างหนักในช่วงที่เบคแฮมถูกมองว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้ทีมชาติอังกฤษตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลโลกในปี 1998 เดวิดเบคแฮมนะครับตำนานกองกลางรูปหล่อชาวอังกฤษเปิดเผยว่าตนเคยเสียใจที่ต้องย้ายออกจากแมนเชสเตอร์จนถึงขั้นไม่ดูเกมปีศาจแดงแม้แต่นัดเดียวเป็นระยะเวลาถึง 3 ปีเต็ม เบคแฮมอยู่กับแมนเชสเตอร์มาตั้งแต่ระดับอะคาเดมี่ก่อนจะก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ได้ปี 1992 และเป็นหนึ่งในแกนหลักของทีมอย่างยาวนานที่สุดแต่สุดท้ายเขาก็โดนปล่อยให้กับเรอัลมาดริดในปี 2003 หลังจากช่วงนั้นมีความสัมพันธ์ที่เลวร้ายกับท่านเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันตำนานผู้จัดการทีมชาวสกอตแลนด์ อดีตแข้งดังนะครับเดวิดเบคแฮมในวัย 48 ปีเปิดเผยว่าผมคิดอยู่เสมอว่าผมจะเริ่มเส้นทางการเป็นนักเตะอาชีพของผมกับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและจะแขวนสตั๊ดกับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมเคยไม่มีความคิดที่จะออกจากทีมไม่ว่าจะตอนไหนก็ตามและผมก็ไม่อยากเล่นให้กับสโมสรอื่นอีกด้วยผมถึงขั้นไม่ดูเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทางโทรทัศน์เลยตลอด3 ปีต่อมาหมายถึงการที่เขาออกจากทีมไปแล้วนั่นว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันน่าหงุดหงิดมากๆเมื่อพิจารณาถึงการที่ผมอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมานานและเชียร์ทีมมาอย่างยาวนานเบคแฮมบอกด้วยนะครับว่าตอนอังกฤษตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายของศึกฟุตบอลโลกในปี 1998 นั้นแฟนบอลบางส่วนถึงขั้นตามคุกคามครอบครัวของตนหลังจากที่ตอนนั้นเบคแฮมโดนใบแดงไล่ออกจากสนามจนทำให้หลายคนมองว่าเขาเป็นต้นเหตุของทีมทำให้จอดป้ายในรอบดังกล่าวมันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมากๆแต่ครอบครัวของผมก็เจอหนักกว่าผมอีกที่จริงผมพยายามที่จะไม่โดนอารมณ์ครอบงำมากจนเกินไปแต่สิ่งที่ครอบครัวของผมเจอมันทำให้ผมรู้สึกกังวลสุดๆผมจำได้เลยว่าคุณปู่ของผมเคยโทรศัพท์มาหาผมแล้วบอกว่าเดวิดมีคนมาเคาะประตูหน้าบ้านแล้วบอกว่าแกทำให้คนทั้งประเทศต้องผิดหวังรวมถึงทำให้ครอบครัวรู้สึกผิดหวังปู่ควรจะตอบเขาไปว่าอะไรดีช่วงนั้นผมก็ขับรถไปรอบๆกรุงลอนดอนไม่ได้เลยล่ะผมออกมาเดินรอบๆกรุงลอนดอนไม่ได้อีกด้วยผมไม่สามารถเข้าร้านอาหารไหนเลยจะไปบาร์ที่ไหนก็ไม่ได้ขนาดเพื่อนๆของผมยังไม่อยากออกมาเที่ยวกับผมด้วยซ้ำพวกเขารู้ดีว่าผมจะโดนตามด่าอย่างหนักแน่ๆถ้าผมติดไฟแดงที่ไหนแล้วก็มันก็คงจะมีคนวิ่งมาเตะรถผมหรือไม่ก็ถุยน้ำลายใส่รถผมแน่ๆมันเกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นกับผมในทุกวันอยู่นานหลายปีเลยล่ะ นี่คือสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 4 กรกฎาคมนะฮะ